ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับโทยคีแมนออนทัวร์ วันนี้จะพามาทัวร์ทุ่งนาครับ มาใส่เบ็ดกบครับ ฝนตกอากาศดี ครับ ฝนอย่าลืมครับพายุเข้าครับ มีสายรายงานว่า ใส่เบ็ดกบกินดีครับ วันนี้ก็จะลองมาดูครับ ครับรอติดตามนะครับ ไปกันเลยครับ ครับผม รถใหญ่เข้ามาไม่ได้เลยครับต้อง ต่อสองแถวเข้ามาครับมา มอเตอร์ไซค์ครับ มาเป็นทีมงานเลยครับ สายบู ไปลุยกันเลยครับ <laughs> บรรยากาศดีครับ ครับบรรยากาศดี พยายามครับ ครับผมถึงหมายแล้วนะครับ เริ่มมีการ ประกอบเบ็ดกันแล้วครับ มันจะเป็นแบบหมายแบบ น้ำมันท่วมมันเอ่อมาครับท่านผู้ชม
ตัวน่ะ วิ่งปด
เนี่ยครับ
ใส่วิ่งปดน่ะ เออเดี๋ยวพอเนี่ยพี่ต้องรีบใส่ไวๆเพราะว่าถ้าเกิดตะวันตกดิน
ครับ ครับเรามาดู มาดูการใส่นะครับ
นี่ครับ
โอ้โห นี่ครับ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  โอ้โหสุดยอด ครับ นี่ครับนี่ครับคือการใส่ครับ เราจะแบ่งเป็นสามสี่ชุดนะครับ แบ่งกันใส่ครับคนละห้าคันสิบคันไม่รู้ใครจะหมานกว่ากันครับ รอติดตามชมนะครับ อ่ะไปดูคณะทางนี้บ้างครับคณะนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวไปครับ
โอ้โห
บอกใส่เป็นตัวมึงใส่แค่นั้น
โอ้ ใส่สองตัวแล้ว
โอ้โห โอ้โหนี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมีการ
ได้
โกยดินขึ้นมาทำเนียนๆนะครับ จะมีการลูบให้มันเนียนๆนะครับ เพื่อให้กบมันกระโดดขึ้นมาครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหสวยครับคันนี้สวยสวยสวย
ใส่อย่างงี้ก็ได้
โอ้โหนี่ครับ
อยู่ไม่นานนะ
สูตรไทยสูตรมันครับ
บักอยู่
ครับ บางคนก็เอาหัวเบ็ดทิ่มลงไปเลยนะครับ โอ้โหสูตรไทยสูตรมันครับ ครับผม โอเคคันนู้นใส่หัวทิ่มลงนะครับมาดูคันนี้นะครับ
หัวทิ่ม
แต่ละคนจะใส่ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเสด็จเสด็จตัวครับ
คนละสูตรในเถา
โอเค
ใส่แล้วนับด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ใส่ใส่ลืมใส่ลืมเด้อ
สูตรไทยสูตรมันครับ ผม ผมไม่ใส่ผมใส่ไม่เป็นครับ
อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ใส่ตามใน YouTube เหมือนกันเด็พี่
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเบ็ดปากก็โยงมาเหมือนปักเบ็ดปลาครับ
YouTube อะไรอ่ะ
อันนี้ยูทูบยูต้อมครับ
ยูทูบ
เหยื่อก็จะลอยๆขึ้นมาสักนิดนึงครับเหนือพื้นดินครับ สวยงามครับสวยงาม รอติดตามนะครับผลงานครับเดี๋ยวเข้าไปดูหมายสองครับ ครับ ครับ ขากลับก็มาแวะดูนะครับ โดนแล้วครับหนึ่งคัน
หนึ่งแต้มครับ
นี่ครับ
ไส้เดือนเลยพี่
ถึงตัวจะเล็กแต่ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ
นี่ครับ
ยังไงทีเด็ดไหมล่ะ
โอ้โห ครับแต้มแรกมาแล้วครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับ มายามแล้วนะครับ ดูหลังแรกครับโอ้โดนครับโดนครับ โดนครับเดี๋ยวกำลังปลดครับ โอ้โห โอ้โห
แป๊บไอ้นี่
โอ้โห
ถามมัน
ถามมันได้ไหมอ่ะ
ติดแล้ว
นะครับติดอีกคันหนึ่งแล้วครับ ดูมันเลย
ไม่ต้องปล่อยนะ
โอ้
โอ้เราจะพูดถึงว่ามันก็ใช้ได้นะพี่นะ
สวยงามครับ
มีคันเล็กใครมันทิ้งไว้คันหนึ่งเนี่ย
งามไซส์งาม
ครับ
ถือ
ชวนนะครับชวนนะครับ โอ้ได้ไซส์ครับได้ไซส์ครับได้ไซส์
ช้า
โอ้โหเจ๋วครับ
ๆนี่มังกร
ยอดสุดยอด หนักหนักหนัก
จบคลิป
ครับ
ให้หายสองคันเลยเท่า
ปิดคลิปแล้วนะครับ
นู่นไงอยู่ตรง
ก็ พอได้กินอยู่ครับ
ยัง
นี่ครับผลงาน
พี่ต้อยไปใส่น่ะ
โอ้โห
ข้างในเอาออกมาเลย
กบนาครับ
ตัวเล็ก
เอาตัวเองมันไม่ใส่หรอ
แต่พอ มันใส่ได้ที่ไหนล่ะมันของพี่นะ
ตูดมันอยู่นี่
ใส่ได้ ของนี้
ก้อนส่องดิ
ตัวใหญ่ๆครับ
อ๋อ
เดี๋ยวครับ
คนทำอยู่เนาะ
ครับผม
ปิดคลิป
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวจะมีคลิป
แห่กดซับตะไคร่ให้ได้ หมอแบบมาก่อนเลย
หน้าอีกครับ มีให้ชม
งวดหน้างวดหน้า
มีให้ชมเรื่อยๆครับ ครับผม สวัสดีครับ